คิดถึงคิดคิดถึงเธอคิดถึงคิดคิดถึงเธอ
สวัสดีครับเปาครับ
สวัสดีครับออฟครับ
สวัสดีค่ะเค้กค่ะ สวัสดีค่ะข้าวแพรค่ะ สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะ
ก็วันนี้นะครับพวกเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า
อีเมโลดี้
ซึ่งกติกาจะเป็นยังไงครับ ก็ไปดูกันเลย
กติกาของเกม e-melody เกม e-melody จะสุ่มหนึ่งคนให้ออกไปใบ้เพลง โดยจะมีเวลาให้รอบละ 1 นาที ซึ่งในการใบ้เพลงจะต้องใช้แค่คำว่า e เท่านั้น เมื่อมีคนทายถูก คนที่ใบ้และคนที่ตอบได้ก็จะได้คะแนนสะสมคนละ 1 แต้มไป ซึ่งจะเวียนมาใบ้กันจนครบทุกคนแล้วสรุปคะแนนออกมา
ปกติฟังเพลงกันบ่อยไหม
ฟังทุกวัน
บ่อยมาก
มั่นใจว่าชนะแน่นอนว่าชนะแน่นอน
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาซะแบบ
เขาเป็นคนที่ฟังเพลงเยอะมาก
อ๋อ
เล่นกันเลย
รอบแรกนะครับ เป็นรอบของแพรนะครับ มาเริ่มจากเวลาสามสองหนึ่ง
E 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 E
วันเกิดตื้น
ถูกต้องเพลงต่อไป
โอ้ย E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  คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึง
ได้
มึงลองกูได้เหรอ
เพลงต่อไป
แต่ไม่ถึงไงเอ้ยแต่ไม่ถึงกูพูดถูกนะ
อ่ะ
มันพูดชื่อ
เราไปดูในกล้องดูในกล้อง
E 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 คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึง
ได้
มึงลองกูได้เหรอ
กล้องดูในกล้องอ่ะต่อไปต่อไป
ลืมอ่ะ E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  ดันดัน
เฮ้ยเก่งถูก
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
กูเคยฟังแต่กูไม่รู้ชื่อเพลง
E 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 E
ห้าสี่
อะไรอ่ะ
สามสองหนึ่งศูนย์
เพลงอะไรอ่ะ
อ่ะ
รักไม่เป่า
อ๋อ
คิดถึงคิดคิดถึงเธอคิดถึง
แล้วต่อไปนะครับเป็นรอบของเค้กนะครับ ก็จะจับเวลานะหนึ่งสองสาม
E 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 มันไม่เคยฟัง
skip ดิ
คิดไปสิ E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 
ถูกต้อง
โอ้ยคิดเพลงไม่ออก เดี๋ยวรอกูก่อน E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 .
อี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 
เขินอะ
ชื่อดิ
ชื่อเพลง
เออ Ambulance My Ambulance เอ้ย
อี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 บอกให้เงียบวะ
ไม่ได้
ห้า
แต่แค่ยังรู้แต่
สาม
เพลงอะไร
หมดเวลารักติดไซเรน
โอ้ Ambulance อะไรวะ
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
รอบต่อไปนะครับก็เป็นรอบของฟิล์มนะครับผม มาเจอเวลาสามสองหนึ่ง
อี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 
เฮ้ยเธอเป็นของใครอะไรนะเฮ้ยเธอเป็นของใครอะไรนะใช่ไหมวะ
เออเราได้แค่นะอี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 
คุยกับเขาก่อน
โอเคอ่ะต่อไป
เอออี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 
เฮ้ยจีนี่จ๋า
ถูกต้อง
อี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 
ขอใจแท้
ถูกต้องนี่นี่นี่
อีอีอี
สี่สาม
อี
สองหนึ่งถูกต้อง โอเค จบนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรอบของออฟนะครับ มาจะเริ่มในเวลานะหนึ่งสองสาม
E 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 E
ถูกต้อง
E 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 E
ชื่อเพลงชื่อเพลง
อะไรอะอะไรไม่ใช่อะไรวะ
คือบอก
E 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 E
หมดเวลาแล้ว
อะไรอะ
แฟนใหม่นะคุณ
แฟนใหม่ก็หน้าคุ้นคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรจำได้ดี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม e Melody นะครับ สนุกกันไหม
สนุกค่ะ
ก็ขอขอบคุณสถานที่ที่เรามาถ่ายทำนะครับ ก็คือร้าน The Forest นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นเอ่อประกอบในวิชาส30104 นะครับคุณ Kanokwan Auisuwan นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บาย